ถ้าคุณคิดว่าการแก้แค้นจะทำให้ชีวิตคุณสมหวัง คุณอาจยังไม่รู้ว่าความมืดที่คุณสร้างไว้ มันพร้อมจะหวนกลับมาทำลายคุณได้ทุกวินาที นี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่ตั้งใจกลับไปทำลายชีวิตเมียเก่าให้ย่อยยับ แต่กลับพบว่า สิ่งที่พังพินาศจนไม่เหลือซาก คือชีวิตของเขาเอง คุณพร้อมหรือยัง ที่จะเผชิญหน้ากับเงาแห่งความผิด และคำสาปจากอดีตที่ไม่มีวันปลดปล่อย ฝนโปรยลงมาเบาๆบนหลังคาสังกะสีเก่า เสียงดังติ๋งต้องก้องสะท้อนในความเงียบของซอยแคบ เขาก้าวเท้าเข้าไปในบ้านไม้ที่คุ้นเคย กลิ่นไม้เปียกฝนลอยอบอวน เหมือนความทรงจำที่พยายามซ่อนแต่กลับฟุ้งขึ้นมาเอง แสงไฟสลัวในห้องรับแขกส่องให้เห็นฝุ่นจับหนา ทุกฝีก้าวของเขาเหมือนหนักอึ้ง เหมือนมีบางสิ่งบีบหัวใจจนหายใจติดขัด เสียงนาฬิกาเก่าดังติ๊กตอก เหมือนนับเวลาถอยหลังให้กับแผนการอันชั่วร้าย ดวงตาเขาวาววับด้วยความตั้งใจจะทำลาย แต่แล้วสายลมแรงก็พัดหน้าต่างเปิดกว้าง ม่านเก่าปลิวสะบัดอย่างบ้าคลั่ง เขาสะดุ้งเหมือนเสียงเตือนจากสิ่งที่มองไม่เห็น ร่างเขาสั่นเครือ เหงื่อเย็นซึมเต็มแผ่นหลัง ทั้งที่อากาศเย็นเฉียบเพราะฝนยังคงตก เงาสะท้อนในกระจกเก่าเผยให้เห็นใบหน้าของเขาเอง แต่สายตาในเงานั้นกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เย็นชาเหมือนคนแปลกหน้า เขาเดินต่อไปสู่ห้องที่เคยเป็นของเธอ มือสั่นเทาแต่ลูกบิด เสียงเอี๊ยดดังขึ้นช้าๆราวกับมีใครกำลังจ้องมองอยู่ข้างใน หัวใจเขาเต้นแรง เสียงดังเหมือนกลองกระหน่ำ เขารู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งไม่ถูกต้อง กลิ่นหอมจางๆของน้ำหอมที่เธอเคยใช้ลอยออกมา ทั้งที่เธอไม่ควรอยู่ตรงนี้อีกแล้ว เขาก้าวเข้าไปช้าๆพร้อมลมหายใจขาดห่วง ทุกสายตาของรูปถ่ายบนผนังเหมือนกำลังจับจ้อง ราวกับกำลังตัดสินเขา เขารู้สึกเหมือนถูกกักขังในสายตาเหล่านั้น ทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังขึ้นจากมุมห้อง เหมือนเสียงฝีเท้าเบาๆบนพื้นไม้เก่า เขาชะงักตัวแข็งค้างไม่กล้าหันไปมอง ความมืดเข้าครอบงำหัวใจอย่างรวดเร็ว ลมหายใจติดขัดเหมือนใครกำลังกดทับอก และเขาเพิ่งเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำอาจกำลังย้อนกลับมาเล่นงานเขาอย่างโหดร้ายยิ่งกว่าเดิม เขากัดฟันแน่น เสียงขบเคี้ยวของฟันตนเองดังก้องอยู่ในหัว มือที่จับลูกบิดยังคงสั่นไม่หยุด เหมือนร่างกายพยายามจะเตือนให้ถอยออกมา แต่หัวใจที่เต็มไปด้วยความแค้นกลับผลักดันเขาไปข้างหน้า เขาก้าวเข้าไปในห้องอย่างช้าๆ พื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าดังเอ็ดอาด เสียงนั้นสะท้อนกลับมาจากทุกทิศทาง เหมือนมีใครอีกหลายคนเหยียบลงพร้อมกัน ภายในห้องยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง เตียงไม้เก่าปูด้วยผ้าปูที่นอนสีซีด บนโต๊ะเครื่องแป้งยังมีหวีและขวดน้ำหอมวางเรียง ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนถูกหยุดเวลาเอาไว้ ไม่ต่างจากวันที่เธอยังอยู่ที่นี่ เขากลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ กลิ่นหอมจางๆยังคงลอยวน ทั้งที่หน้าต่างเปิดกว้างรับลมฝนเข้ามา แต่กลิ่นนั้นกลับไม่เลือนหาย กลับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เขารู้สึกเหมือนเธอกำลังยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นทุกวินาที ร่างกายหนักอึ้งเหมือนมีโซ่ล่าม สายตากวาดมองไปทั่วห้อง แล้วหยุดที่รูปถ่ายบนโต๊ะหัวเตียง รูปของเขากับเธอในวันแต่งงาน ในรูปเธอยิ้มกว้างสดใส แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ คือแววตาของเธอในรูป มันเปลี่ยนไป ไม่ใช่แววตาแห่งความสุข แต่กลับเป็นสายตาที่จ้องเขาอย่างเย็นชา ราวกับรู้ทันทุกสิ่งที่เขากำลังคิด เขาถอยหลังอย่างรวดเร็ว หลังชนเข้ากับผนังห้องเสียงดัง เหงื่อไหลท่วมหน้าผากจนแสบตา หัวใจเต้นถี่จนแทบระเบิดออกมา เสียงฝีเท้าที่ได้ยินก่อนหน้านั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม ดังมาจากใต้เตียงไม้ เขายืนนิ่งเหมือนถูกสาป หูตั้งฟังเสียงที่ค่อยๆเคลื่อนไหวใกล้เข้ามา ความเงียบปกคลุมเพียงชั่วครู่ แล้วเสียงหายไป เขากลั้นหายใจ รอฟังบางสิ่งที่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นในความมืด หัวเราะแหบพร่าที่ไม่ใช่เสียงของเขา ไม่ใช่เสียงที่ควรมีอยู่ในห้องนี้ เขาหันขวับไปมองรอบตัว แต่ไม่เห็นใครเลย ร่างกายเขาเย็นวาบเหมือนเลือดหยุดไหล มือสั่นเทาจนแทบปล่อยหลุดจากลูกบิดประตู เขาพยายามหันกลับออกไป แต่ประตูกลับปิดสนิท ทั้งที่เขาไม่ได้ผลักมันเข้ามาแรงขนาดนั้น เขาเริ่มทุบประตูเสียงดัง เสียงก้องสะท้อนในห้องสี่เหลี่ยมเล็ก แต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีเสียงตอบกลับ นอกจากเสียงฝนที่กระหน่ำอยู่ด้านนอก จู่ๆไฟในห้องก็กระพริบวูบวาบ เงาของเขาสะท้อนบนผนังบิดเบี้ยวผิดรูป เหมือนมีเงาอีกคนกำลังเคลื่อนไหวตามใจตนเอง ไม่ใช่ตามร่างกายเขา เขาหันกลับไปมองกระจกเงาที่โต๊ะเครื่องแป้ง และสิ่งที่เห็นทำให้เขาแทบหยุดหายใจ เงาในกระจกไม่ใช่เขา แต่เป็นใบหน้าของเธอ รอยยิ้มเย็นชากำลังปรากฏ ริมฝีปากค่อยๆขยับ แม้ไม่มีเสียงแต่เขากลับเข้าใจได้ทันที เธอทำลายฉัน ตอนนี้ถึงตาเธอบ้างแล้ว เขาร้องออกมาเสียงดัง เสียงสะท้อนกลับเหมือนมีคนหลายคนร้องพร้อมกัน เขาล้มลงคุกเข่าบนพื้นไม้ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บร้าว ทุกลมหายใจเหมือนถูกบีบจนแหลก เขาพยายามปิดตา หวังว่าภาพทั้งหมดจะหายไป แต่ทันทีที่เปลือกตาปิดสนิท กลับเห็นภาพที่เขาพยายามลืมมาตลอด คืนที่เขาผลักเธอออกจากบ้านกลางฝน คืนที่เธอล้มลงไปบนพื้นเปียกชื้น คืนที่เขาหันหลังจากไปโดยไม่สนใจเสียงร้องเรียก เขาพยายามลบเลือนแต่ความทรงจำยิ่งชัดเจนขึ้น เขาสะอื้นทั้งที่ไม่เคยร้องไห้มานาน แต่เสียงสะอื้นของเขากลับทับซ้อนกับเสียงผู้หญิง ดังขึ้นจากทุกมุมห้อง จนไม่รู้ว่าเสียงไหนเป็นของใคร ผนังห้องเริ่มชื้นแฉะ น้ำฝนไหลรินลงมาเป็นทาง กลายเป็นคราบดำเหมือนเลือดที่ซึมออกมา กลิ่นเหม็นอับคละคลุ้ง จนเขาแทบสำลัก เขาโอบกอดร่างกายตัวเองแน่น เหมือนเด็กที่หลงทางในความมืด ทุกสิ่งรอบตัวบิดเบี้ยว เสียงหัวเราะยังดังต่อเนื่อง ดังจนทิ่มแทงเข้าไปในสมอง แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหู แผ่วเบาแต่ชัดเจน นี่คือผลที่เธอเลือกเอง เขาสะดุ้งลุกขึ้น หันไปทางต้นเสียง แต่ไม่พบใคร สิ่งที่เห็นมีเพียงเก้าอี้โยกเก่า ที่กำลังขยับช้าๆ ทั้งที่ไม่มีใครนั่งอยู่ หัวใจเขาสั่นไหวอย่างรุนแรง เขาเดินถอยหลังไปชนโต๊ะเครื่องแป้ง ขวดน้ำหอมตกลงมาแตกกระจาย กลิ่นหอมเข้มข้นลอยคลุ้งไปทั่วห้อง กลายเป็นกลิ่นรุนแรงจนแทบหายใจไม่ออก เขาไออย่างหนัก น้ำตาไหลพราก มือคว้าคอเสื้อแน่นเหมือนกำลังถูกบีบรัด ร่างกายหมดเรี่ยวแรงค่อยๆทรุดลง สายตาเลือนรางเห็นเพียงภาพพรางๆของเธอ ยืนอยู่ตรงปลายเตียง จ้องเขาด้วยสายตาเย็นชา เขาพยายามเอื้อมมือไปหา ปากขยับจะพูดบางสิ่ง แต่ไม่มีเสียงออกมา มีเพียงลมหายใจขาดห้วงที่ค่อยๆเบาลง เธอในภาพรางๆยังคงยิ้ม และทุกอย่างรอบตัวก็จมสู่ความมืดสนิท ราวกับโลกกำลังกลืนกินเขาเข้าไปทั้งเป็น ฝนยังคงตกหนักไม่หยุด เสียงเม็ดฝนซัดกระทบหลังคาบ้านไม้ดังระงม ราวกับบทสวดกล่อมวิญญาณให้หลับไหล เขานอนแนบหน้ากับพื้นไม้เย็นเฉียบ ลมหายใจหอบสั้น หัวใจเต้นรัวแรงจนแทบทะลุออกมา ทุกครั้งที่พยายามจะลุกขึ้น เหมือนมีกำแพงมืดหนาทึบกดทับลงบนแผ่นหลัง เงาในห้องค่อยๆขยับ เลื่อยไปตามผนังเหมือนสิ่งมีชีวิต เขาพยายามไม่มองแต่ความมืดกลับคืบคลานเข้ามา ล้อมเขาไว้ทุกด้าน เหมือนจะบีบให้เหลือเพียงที่ว่างเล็กๆให้หายใจ เขาหลับตาแน่น ในความมืดนั้นภาพอดีตหลั่งไหลกลับมาอีกครั้ง คืนที่เขาผลักเธอออกไป คืนที่คำพูดของเขากรีดแทงหัวใจเธอ คืนที่เขาคิดว่าเป็นชัยชนะของตนเอง แต่ตอนนี้ทุกถ้อยคำกลับดังก้องในหัวเขา เหมือนเสียงประณามจากทุกสิ่งรอบตัว เขาปิดหูแต่เสียงก็ยังดังขึ้น ดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงกรีดร้องที่แทงทะลุจิตใจ เขาไม่อาจปฏิเสธได้อีก บาปที่เขาก่อกำลังไล่ตามมาอย่างไม่อาจหลบหนี เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธอยืนอยู่ตรงหน้า รูปร่างเธอไม่พร่าเลือนอีกต่อไป แต่ชัดเจนราวกับมีชีวิตจริง ชุดที่เธอสวมคือชุดเดียวกับวันที่เขาผลักเธอออกไป เปียกปอนด้วยหยาดฝน เส้นผมยาวปรกหน้า หยดน้ำค้างบนปลายผมร่วงลงสู่พื้นช้าๆ เธอไม่พูดอะไร เพียงยืนเงียบ แต่สายตาที่มองมานั้นบาดลึกยิ่งกว่ามีดพันเล่ม เขาก้าวถอยหลังจนชนผนังห้อง ร่างกายสั่นเทาเหมือนคนไร้เรี่ยวแรง เธอต้องการอะไร เขาเอ่ยเสียงสั่น เสียงของเขาเหมือนถูกกลืนกินโดยเสียงฝน ต้องการให้ฉันทรมานอย่างนี้ใช่ไหม ต้องการให้ฉันพังพินาศเหมือนที่ฉันทำกับเธอใช่ไหม เธอยังเงียบ เพียงก้าวเข้ามาใกล้ ทุกก้าวที่เธอก้าว พื้นไม้ดังเอียดราวกับร่ำไห้ อากาศในห้องหนาวเย็นจนเขารู้สึกเจ็บกระดูก ในที่สุดเธอหยุดยืนตรงหน้า สายตาคมกริบส่องลึกเข้าไปในดวงตาของเขา และเขาก็เห็นภาพสะท้อน ไม่ใช่ใบหน้าของเธอ แต่เป็นภาพตัวเขาเองในสภาพน่าเวทนา คนที่ถูกความแค้นกัดกินจนเหลือเพียงซาก น้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัว เขาคุกเข่าลงตรงหน้าเธอ เสียงสะอื้นดังสะท้อนทั่วห้อง ฉันผิดเอง ทุกอย่างเป็นเพราะฉัน ฉันทำลายเธอ และวันนี้ฉันก็ทำลายตัวเอง คำพูดพรั่งพรูออกมาเหมือนประตูที่แตกพัง เขายอมรับในสิ่งที่พยายามปฏิเสธมาตลอด หัวใจหนักอึ้งค่อยๆคลายออก แต่ในขณะเดียวกันความเจ็บปวดที่ถูกกดทับก็ถาโถมเข้ามา เธอก้มหน้ามองเขา และในวินาทีนั้นริมฝีปากเธอขยับเล็กน้อย เสียงที่เปล่งออกมาแผ่วเบา แต่ก้องกังวานชัดเจนในหัวใจเขา สายเกินไปแล้ว คำเพียงสามคำกลับหนักหน่วงดั่งสายฟ้าฟาด เขาทรุดลงกับพื้น ร่างกายไร้เรี่ยวแรง ทุกอย่างรอบตัวเริ่มสั่นสะเทือน รูปถ่ายบนผนังร่วงหล่นกระแทกพื้นแตกกระจาย ไฟในห้องดับพรึบ เหลือเพียงความมืดและเสียงฝน เขาพยายามเอื้อมมือคว้าบางสิ่ง แต่คว้าได้เพียงความว่างเปล่า เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน คือเสียงประตูเปิดออกเองอย่างช้าๆ ตามด้วยสายลมเย็นที่พัดเข้ามา เหมือนพาเอาวิญญาณของเขาหลุดลอยออกไปด้วย รุ่งเช้า ฝนหยุดตก ท้องฟ้าเหนือซอยเล็กๆสว่างขึ้นอย่างเชื่องช้า แสงแดดอ่อนส่องลงบนบ้านไม้เก่า ที่ประตูหน้าถูกเปิดทิ้งไว้ เพื่อนบ้านที่เดินผ่านมา ได้ยินเสียงน้ำหยดลงเป็นจังหวะ พวกเขามองเข้าไปในบ้าน และสิ่งที่เห็นคือชายร่างหนึ่งนอนนิ่งอยู่บนพื้น ใบหน้าเขาขาวซีด ในดวงตายังเปิดค้างจ้องมองไปที่เพดาน แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น แต่ทุกคนรู้ว่าเขากลับมาด้วยเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ และสิ่งที่เหลือให้เห็น คือซากของคนที่พังทลายด้วยน้ำมือของตัวเอง ในห้องนั้น บนโต๊ะเครื่องแป้ง รูปถ่ายวันแต่งงานยังคงตั้งอยู่ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือรอยยิ้มของหญิงสาวในรูป ที่เหมือนจะกว้างขึ้นเล็กน้อย ราวกับได้รับการปลดปล่อยในที่สุด นี่คือจุดสิ้นสุดของเขา คนที่ตั้งใจจะทำลายชีวิตของเธอ แต่กลับถูกทำลายด้วยเงาของบาปที่ตนเองสร้าง บ้านไม้เงียบงัน สายลมพัดผ่าน และกลิ่นหอมจางๆของน้ำหอมยังคงลอยวน เหมือนเธอยังคงอยู่ตรงนั้น เฝ้ามองด้วยรอยยิ้มที่ไม่มีวันเลือนหาย